ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนเรียกได้ว่าเรือนภพเรือนของมีนตรงนี้เป็นภพเรือนที่เรียกว่าติดตำแหน่งที่ดาวพุธจะต้องเป็นประและก็เป็นนิจเกิดขึ้น อิทธิพลของความหมายของคำว่าประก็คือความหมายของความไม่มั่นคงความไม่แน่นอนขณะที่ความหมายของคำว่านิจก็คือต่ำต้อยและก็ด้อยค่าทำให้ดาวพุธณตำแหน่งนี้เป็นจุดจังหวะที่ดาวพุธเองอยู่ในจุดที่อ่อนแอเป็นอย่างยิ่ง ทำให้นะครับอิทธิพลของชาวราศีมิถุนอาจจะมีชีวิตที่ดูถดถอยอาจจะมีชีวิตที่ดูเครียดเครียดตึงๆมือหรือคุณอาจจะต้องเจอกับพบเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาให้คุณรู้สึกกดดันและก็รวมถึงในเรื่องราวของความไม่สบายใจที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในเรื่องราวของทิศทางต่างๆในชีวิตจะรู้สึกถึงอุปสรรคและก็ภาระปัญหาต่างๆที่ถูกเข้ามากระหน่ำคุณได้ด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธเองอยู่เคียงข้างกับดาวพระราหูซึ่งถือว่าราหูกับพุธเวลาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้เป็นดาวของการที่เป็นคู่พิพาทหรือดาวแห่งคดีความเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าดาวสองดวงนี้อยู่ร่วมกันก็เป็นลักษณะของการกดดันจะเป็นลักษณะของการก่อศัตรูความตึงเครียดความไม่ได้ดั่งใจและก็อุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นและก็กดดันให้กับชาวราศีมิถุนเกิดขึ้นได้นั่นเองแต่ก็ดีสักนิดนึงนะครับเพราะอย่างน้อยๆก็ยังมีอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ที่ยังอยู่กับตัวของคุณอยู่เท่ากับว่าตัวเองของคุณนั้นครับยังมีการที่จะสามารถรอดพ้นจากในสถานการณ์ที่แย่ๆตึงเครียดและก็กดดันไปได้อยู่ดีแหละครับ เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ยังคอย support และก็คอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่นั่นเอง นอกจากนั้นในวันที่สองนะครับอิทธิพลของดาวศุกร์เองก็จะยกกันมาในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกับดาวพุธของคุณก็คือดาวประจำตัวของคุณนั่นเอง ดาวศุกร์เวลาอยู่เคียงข้างกันกับดาวพุธเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำขณะที่พุธนะครับอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ก็จะเป็นการกลมกล่อมเกื้อกูลสนับสนุนและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีทำให้ความกดดันต่างๆอิทธิพลของการที่เครียดตึงมือก่อนหน้านี้ก็จะสามารถที่จะเอาปัญหาต่างๆให้หลุดพ้นจากตัวของคุณได้เช่นเดียวกัน นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออิทธิพลของดาวพุธเองโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมีนซึ่งถือว่าเป็นเรือนของธาตุน้ำมันก็ยังเป็นจุดของการที่เอาตัวรอดได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นถึงแม้จะเจอกับแรงกดดันแรงอึดอัดสิ่งที่ไม่ค่อยได้ดังใจอุปสรรคปัญหานะครับแต่มันก็ยังมีจุดของการที่จะสามารถหาหนทางหาลู่ทางให้ผ่านไปจนได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสบดี การที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวครับเพราะเป็นภพเรือนของลาภะติดตำแหน่งเป็นราชาโชคการขับเคลื่อนธุรกิจและก็การขับเคลื่อนด้านการงานของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่บวกอยู่แต่ในช่วงเวลานี้นั้นนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่อ่อนแอมันก็อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าชีวิตอาจจะต้องเจอกับขวากหนามการต่อสู้การแข่งขันที่เหนื่อยยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือดาวประจำตัวคือดาวพุธโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมีนซึ่งถือว่าพุธเองนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะหรือการงานเท่ากับว่าตัวของคุณเข้าไปอยู่ในภพเรือนของการงานอาจจะเป็นลักษณะของการตึงเครียดเกี่ยวกับความกดดันด้านการงานที่รุมเร้ารุมล้อมให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือให้คุณรู้สึกว่างานพ้นล้นมือได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายก็อย่างที่พูดเลยครับว่าจบได้สวยอยู่เพราะคุณก็ยังมีลู่ทางและก็มีโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้พ้นไปจนได้นั่นเอง ซึ่งนะครับในเรื่องของการงานของคุณนั้นจากที่บอกไปว่าดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนเขาจะมีเกณฑ์การโยกย้ายภพเรือนเกิดขึ้นในวันที่สามสิบเมษายนในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทำการยกออกจากเรือนเมษเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมิถุนในช่วงของสิ้นเดือนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงของวันจากวันที่สามสิบเมษายนเป็นต้นไปในเรื่องงานของคุณจะอยู่ในภพวินาศมันก็อาจจะสร้างความอึดอัดแล้วก็กดดันเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณนะครับชาวราศีมิถุนอาจจะเจออิทธิพลของการงานที่ดูวุ่นวายวาวุ่นสักหน่อยแหละครับทำให้ในเรื่องราวของการงานอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าต้องคอยแก้ปัญหาต้องคอยกดดันแล้วก็คอยอึดอัดเกี่ยวกับการแก้ไขต่างๆเกิดขึ้นได้เยอะเลยทีเดียวครับฉะนั้นก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับเพราะว่าในเรื่องการงานแล้วก็ความวุ่นวายดูแล้วในเดือนเมษายนนี้ยังอยู่ในทิศทางที่อาจจะทำให้คุณเองดูวาวุ่นได้อยู่เกี่ยวกับในเรื่องราวของธุรกิจแล้วก็การงานของคุณนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับก็ยังถือว่าขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณอีกหนึ่งดวงในช่วงก่อนหน้านั้นดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกุมเจอกับดาวเจ็ดเข้ามานะครับเบียดเบียน การที่ดาวเสาร์กับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันก็จะเป็นลักษณะของการอึดอัด ทำให้นะครับในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในสถานการณ์ด้านการเงินแต่พอหลังจากวันที่สองเมื่อดาวศุกร์โยกย้ายหลุดเข้าไปอยู่ในภพเรือนของราศีมีนซึ่งถือว่าเป็นภพของกัมมะ เท่ากับว่าในเรื่องราวทิศทางการเงินเริ่มคลี่คลายเพราะความกดดันนะครับจากดาวเสาร์หลุดพ้นไปจากตัวของคุณแล้วหลุดพ้นไปจากอิทธิพลของการที่เป็นดาวคู่ศัตรูจากเสาร์นั่นเองทำให้การเงินของคุณเริ่มราบรื่นมากขึ้นหาเงินคล่องมือมากขึ้นแต่เนื่องจากว่าการที่คุณไปอยู่เคียงข้างกับดาวพระราหูตรงนี้มันอาจจะมีอยู่ทิศทางที่เรียกว่ามีเงินเข้ามาเยอะกว่าเดิมก็จริงครับแต่มันก็ยังเป็นลักษณะของการเก็บเงินไม่ค่อยได้แล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดความไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในเรื่องราวของการเงินที่มีเข้ามาแล้วก็จะเก็บไม่ค่อยอยู่กับเขานั่นเอง ก็ค่อยต้องคอยระมัดระวังนิดนึงครับสถานการณ์การเงินของคุณหาคล่องมือแน่นอนครับหลังจากวันที่สองเป็นต้นไป แต่นั่นแหละครับเมื่อหามาได้แต่มันก็อาจจะมีจุดของการที่เรียกว่าต้องเอาจากคุณต่อไปก็คือเก็บไม่ค่อยอยู่เกิดขึ้นนั่นเอง ทำให้นะครับในเรื่องราวของการเงินก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงสำหรับในเดือนเมษายนนี้เพราะดูแล้วรายจ่ายค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับอิทธิพลของความรักของคุณในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นความรักที่ยังเป็นไปในทิศทางที่อาจจะดูตึงๆมือหน่อยไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แหละครับเพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าดาวประจำตัวอยู่ในจุดที่อ่อนแอเพราะฉะนั้นคนที่โสดอยู่การคาดหวังเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่อาจจะหายากนิดนึงนะครับเพราะช่วงนี้ดูแล้วเสน่ห์ของคุณอาจจะถดถอยลงไปอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ดูแห้งเหี่ยวดูว้าเหวดูเงียบเหงาเกิดขึ้นนะครับมันมีความกดดันหรือถ้าเกิดคุณมีใครที่พึงพอใจอยู่คุณก็อาจจะเจอภาวะสถานการณ์ของการแข่งขันที่เข้ามาช่วงชิงและก็เข้ามากดดันคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน สถานการณ์ความรักของคุณนั้นอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะดูเงียบเหงาและก็ยังว้าเหวกันต่อไปก่อนเพราะนะครับหลังจากวันที่สามสิบเมษายนอิทธิพลดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักของคุณจะยกเข้าไปสู่ในเรือนของวินาศ มันก็ทำให้ความรักของคุณอาจจะดูจืดจางลงอาจจะมีความเครียดหรือความไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับในเรื่องของรักคนโสดมีปัญหาหน่อยนะครับเกี่ยวกับการที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจหรือคาดหวังกับใครก็แล้วแต่จะลงล็อกปักหลักปักฐานได้ค่อนข้างยากเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดคนมีคู่อยู่แล้วก็ไม่ค่อยเป็นประเด็นสักเท่าไหร่มันก็ยังเป็นลักษณะของความรักที่ยังขับเคลื่อนไปได้อยู่ แต่เพียงแค่ว่าความวุ่นวายหรือการทะเลาะเบาะแว้งก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าดาวความรักโคจรเข้าไปอยู่เคียงข้างกับมฤตยูความร้อนรุ่มในใจเรื่องราวของการใจร้อนใจเร็วนะครับหรือการทะเลาะเบาะแว้งยังมีให้เห็นอยู่นั่นเอง ทำให้นะครับคู่รักอาจจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นได้ง่ายๆคุณจะรู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นหรือรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเกี่ยวกับความรักหรืออาจจะรู้สึกไม่อยากโฟกัสเกี่ยวกับความรักไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนด้านความรักของคุณก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าในเดือนนี้ไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ในเดือนนี้อาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยลงตัวและคุณรู้สึกเงียบเหงาและก็รวมถึงในเรื่องราวของระมัดระวังในการปะทะกันระหว่างคุณกับคู่ครองกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็คุยกันด้วยสตินะครับแล้วคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้ของคุณนั้นถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่อาจจะดูวุ่นวายหน่อยในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและก็รวมถึงในเรื่องราวของความรักที่มันอาจจะไม่ค่อยสุขสมหวังสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆสำหรับในเดือนเมษา มันยังเป็นเดือนแห่งความร้อนรุ่มร้อนแรงในใจของคุณอยู่นะครับมันรู้สึกอึดอัดแล้วก็กดดันที่จะทำให้คุณเองรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จมันจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนั่นเองนะครับจึงจะประสบความสำเร็จตามมาหลังจากนั้นต้องสู้ก่อนต้องดิ้นรนก่อนแล้วก็ต้องฝ่าฟันก่อนแต่สุดท้ายก็ดูแล้วแรงขับเคลื่อนพลังงานของคุณในที่สุดก็สามารถไปได้ต่อแหละครับแต่มันอาจจะต้องเฝ้ารอสำหรับในเดือนหน้านั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ